นี่นะครับเราขออนุญาตจับสักนิดหนึ่งนะครับที่คุณสุชัยสมบัติเจริญบอกว่าเอา อัฐิมาฝังไว้ในร่างกายนะครบ32ส่วนเลยนะอยู่ในรูปปั้นนี่แหละนะครับผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับว่าครูเพลงอันยิ่งใหญ่นะ หรือราชาเพลงลูกทุ่งนี่แหละนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็รูปสมัยก่อนนะฮะทำเป็นภาพรูปภาพนะรอเราที่เดียวนะฮะสูงพอๆกับผมนี่เลยนะครับแล้วก็มีรูปปั้น อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับก็รูปที่ รูปภาพเขียนน่าจะเป็นเขียนน้ำมันนะครับของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับรูปปั้นหลายรูปเดียวอยู่ตรงนี้นะครับมีคนผ่านไปผ่านมานะมาไหว้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแล้วทางด้านนู้นนะมีเป็นลายเซ็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูลายเซ็นกันดีกว่านะครับมีลายเซ็นของแฟนเพลงนะครับแฟนเพลงตั้งแต่สมัยก่อนๆนั่นเลยนะครับก็มาเขียนไว้ถึงสมัยปัจจุบันนี่แหละนะครับว่าใครมาบ้าง มีชื่ออะไรบ้าง นะครับก็ต้องดูเองนะมันเยอะมากนะบรรยายไม่ถูกนะครับต้องดูตามภาพนะครับ